เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ รถสภาพดียังสวยไปขี่กันแดดกันฝนจ่ายตลาดได้สบายเลย สีสันก็สวยงามตามนี้ครับขี่เที่ยวก็ได้ขี่ทางไกลก็ได้ครับ เครื่อง คิว เอ หนึ่งจุดแปด ครับเป็นตัวนอก หนึ่งพันแปดร้อย cc เกียร์ Auto น้ำมันล้วนๆเลยครับใช้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ได้ครับรองรับ อี แปดสิบห้า เลย เปลี่ยนสายน้ำมันมาแล้วเรียบร้อยครับ ภาษีพรบเต็มมีประกันชั้นสามให้ด้วยครับรถเจ้าของทำมาจบๆพร้อมใช้งานได้เลยครับคุ้มๆสำหรับท่านที่หารถสภาพดีไว้ใช้งานนะครับคันนี้น่าสนใจ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกใช้กันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้เราดูตัวรถกันเรื่อยๆก่อนนะครับราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นสามพัน บาทครับราคาก็สมเหตุสมผลครับ ตัวรถสภาพดี ออปชั่นดีครับ สีก็ทำมาใหม่ๆทั้งคันหลังคาไม่ผุ วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่ครับแท้เลยน้ำมันเครื่องเกียร์เปลี่ยนแล้วครับเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เอง คอย K ยี่สิบ ครับทดแทนของเดิมแท้ทนหาง่าย หัวเทียนเปลี่ยนหัวเทียนเข็มตรงรุ่น ล้อแม็กขอบสิบห้าครับ ยางปีสิบเก้ายังขับได้ยาวๆภายในสวยสะอาด เบาะสภาพดีเลยไม่ขาดไม่โทรมห้องโดยสารสะอาด รถเจ้าของใช้งานเองนะครับขายเพราะว่าได้คันใหม่ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบๆพิกัดดูรถอยู่นนทบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับก็ไปดูกันก่อนเกียร์ Auto ครับห้องโดยสารสะอาด ห้องเครื่องสวยงามครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเครื่อง คิว เอ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยครับคุ้มค่ามากท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ